สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series สำหรับซีรีส์ที่ไอจะมาสปอยให้ฟังในวันนี้ก็คือ KietaHatsukoi หรือยางลบสื่อรักนั่นเอง ไปฟังกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นจากคาบสอบคณิตศาสตร์ อาโอกิที่กำลังตรวจดูอุปกรณ์เครื่องเขียนอยู่นั้น ก็พบว่าตัวเองไม่มียางลบ เขาจึงหันไปหาอัคคุงเพื่อนสนิทที่นั่งโต๊ะข้างๆ แต่อัคคุงก็ปฏิเสธ บอกว่าตัวเองก็มียางลบเพียงก้อนเดียวเช่นกัน ในระหว่างที่ทั้งสองคนต่างยื้อแย่งยางลบกันอยู่นั้น ฮาชิโมโตะเพื่อนผู้หญิงที่นั่งข้างๆอาโอกิ ก็อาสาแบ่งยางลบให้กับอาโอกิ อาโอกิที่หันไปเอายางลบจากฮาชิโมโตะ ก็เห็นรอยยิ้มที่จริงใจและน่ารัก เขาแอบชอบฮาชิโมโตะอยู่ก่อนแล้ว ยิ่งเป็นปลื้มฮาชิโมโตะมากขึ้นไปอีก แล้วก็ถึงเวลาทำข้อสอบ อาจารย์ทยอยแจกข้อสอบให้นักเรียนส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ก็ถึงคราวอาโอกิที่ต้องรับข้อสอบ แต่เขาดันเผลอวางยางลบไว้ขอบโต๊ะ ทำให้เพื่อนที่นั่งด้านหน้าส่งข้อสอบให้แล้วทำยางลบของเขาตกลงบนพื้น อิดะคุงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเห็นยางลบตกจึงรีบก้มเก็บให้ แต่แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นข้อความบนยางลบที่เขียนว่ารูปหัวใจอิดะคุง เขารีบหันมาทักอาโอกิอย่างตกตะลึง ถามว่าจริงปะเนี่ย แต่ก็ถึงเวลาทำข้อสอบพอดี เขาจึงไม่ได้ถามอาโอกิต่อ หลังจากสอบเสร็จ อาโอกิที่เห็นอิดะคุงยืนอยู่ข้างนอกคนเดียว จึงได้นัดเขามาเคลียร์เรื่องยางลบ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนบนดาดฟ้า ด้านฮาชิโมโตะซัง เธอก็ได้มาขอยางลบกับอาโอกิคืน เธอรีบถามอาโอกิว่าได้เห็นข้อความบนยางลบแล้วใช่ไหม อาโอกิบอกว่าเห็นแล้วแต่จะช่วยปิดเป็นความลับให้ ฮาชิโมโตะจึงบอกขอบคุณมากและชมว่าอาโอกิใจดี อาโอกิก็ได้แต่ยิ้มรับแบบฝืนๆไป เย็นวันนั้นที่ดาดฟ้าของโรงเรียน ทั้งสองคนก็ได้มาคุยเปิดใจกันเรื่องยางลบเจ้าปัญหานั้น ทางด้านอาโอกิที่รับปากกับฮาชิโมโตะซังเอาไว้ว่าจะปิดเป็นความลับเรื่องที่เธอแอบชอบอิดะคุง เขาจึงแบกหน้ายอมรับว่าตัวเองเนี่ยแหละที่ชอบอิดะคุงอยู่ ส่วนอิดะที่ยังมึนงงและสับสนกับสถานการณ์ตรงหน้า ก็ได้แต่ก้มหัวขอโทษ เขาบอกว่าจะยอมคบกับอาโอกิไม่ได้ อาโอกิก็ได้แต่ตอบรับและรีบเดินหนีไป ตัวอิดะคุงเองที่ไม่เข้าใจในตัวของอาโอกิ จึงแอบวิ่งตามอัคคุงเพื่อนสนิทของอาโอกิ ในระหว่างกลับบ้าน เขาถามอัคคุงว่าอาโอกิเป็นคนยังไง เขาอยากจะทำความรู้จักกับอาโอกิให้มากกว่านี้ เช้าวันต่อมาในระหว่างที่อาโอกินอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่บนดาดฟ้านั้น เขาก็ได้ปายางลบข้ามรั้วไป เขาพยายามปีนข้ามรั้วไปเก็บ แต่แล้วอิดะคุงที่เข้ามาเห็นพอดีจึงเข้าใจผิดว่าอาโออิคุงพยายามจะฆ่าตัวตาย อาโอกิก็โวยวายไปว่าเขาแค่จะเก็บยางลบก็เท่านั้น อิดะคุงคิดว่าที่อาโอกิเศร้าเป็นเพราะตัวเองปฏิเสธความรู้สึกของอาโอกิไป เขาจึงได้บอกให้อาโอกิรอ และให้เวลาเขาได้ทำความรู้จักกับตัวอาโอกิมากกว่านี้ แล้วเขาจะได้ให้คำตอบเรื่องที่เขาสารภาพรักกันไปอย่างจริงใจ เช้าวันต่อมาทางโรงเรียนก็ได้มีกำหนดการในการจัดงานวัฒนธรรม หัวหน้าห้องได้เรียกประชุมกับสมาชิกในห้องและตกลงกันว่าจะทำละครเวทีเรื่องซินเดอเรลล่า เขาได้จัดแจงสมาชิกในห้องให้ทำหน้าที่ต่างๆกันไป ด้านอาโอกิที่คิดจะจับคู่ให้กับอิดะและฮาชิโมโตะ ก็ยุยงให้อิดะอยู่ฝ่ายเตรียมฉากละคร แต่อิดะเข้าใจผิดคิดว่าอาโอกิอยากทำงานกับเขาแค่สองคน อาโอกิรีบโวยวายว่าไม่ใช่แล้วบังคับให้อิดะยกมือ แต่ตัวเองก็เผลอยกมือตามไปด้วย ดังนั้นเขาจึงต้องทำงานคู่กับอิดะอย่างช่วยไม่ได้ กลุ่มทำฉากประกอบด้วยอาโอกิ ฮาชิโมโตะ อัคคุง และอิดะคุง พวกเขาช่วยกันทำฉากละครจนมืด อัคคุงที่กลับบ้านทางเดียวกับฮาชิโมโตะก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน ส่วนอิดะกับอาโอกิก็ต้องกลับบ้านทางเดียวกัน เช้าวันต่อมาหัวหน้าห้องได้มาแจ้งกับเพื่อนๆในห้องว่า คนที่รับเล่นบทเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าล้มป่วย เนื่องจากทั้งคู่แอบไปซ้อมกันที่ริมแม่น้ำทั้งคืนจนไข้ขึ้นในตอนเช้า หัวหน้าห้องต้องการคนมารับเล่นละครคนใหม่ จึงได้เสนอให้ฮาชิโมโตะเล่นเป็นซินเดอเรลล่า แต่ฮาชิโมโตะเธอค่อนข้างตื่นเวทีและไม่กล้ายืนอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ ทำให้อาโอกิที่อยากช่วยกู้สถานการณ์จึงออกไปเสนอตัวว่าจะรับเล่นเป็นซินเดอเรลล่าแทนเอง ส่วนบทของเจ้าชายก็ตกเป็นของอิดะคุงแบบมัดมือชกเช่นเดียวกัน อาโอกิหลังจากแต่งตัวเสร็จเขาก็ได้ขึ้นไปเล่นละครตามบทที่วางเอาไว้ ละครเรื่องซินเดอเรลล่าดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างราบรื่น พอถึงฉากที่อิดะคุงเล่นเป็นเจ้าชายออกมา ก็ทำให้บรรดาสาวๆในโรงเรียนกรี๊ดกับความเท่ของอิดะคุงกันอย่างมากมาย อาโอกิที่ต้องเล่นฉากเต้นรำกับอิดะคุง ทั้งคู่ต่างอึดอัดกันเล็กน้อย ก่อนที่อาโอกิจะต้องเล่นบทถอดรองเท้าแก้วแล้ววิ่งหนีไป แต่เขาก็สะดุดล้มลงจริงๆซะก่อน อิดะคุงเห็นดังนั้นก็ได้เข้าไปรับอาโอกิไว้อย่างทันท่วงที พอเสร็จงานละครแล้วบรรดาเพื่อนๆในห้องต่างนำรูปตอนอาโอกิล้มแล้วกอดกับอิดะคุงมาล้อเลียนกันยกใหญ่ ทำให้อาโอกิคุงไม่พอใจและตวาดเพื่อนออกไป แต่เขาก็แสดงท่าทางไม่พอใจไม่ได้มากนัก อิดะคุงที่เห็นดังนั้นก็ได้โมโหแทนอาโอกิ และต่อว่าเพื่อนๆในห้องที่รวมหัวกันหัวเราะล้อเลียนอาโอกิคุง ทั้งๆที่เขาเสียสละตัวเองทำเพื่อผลประโยชน์ของห้อง อาโอกิที่เห็นสถานการณ์เริ่มตึงเครียด จึงแกล้งบอกปัดไปว่าอิดะคุงแค่ล้อเล่นกับเพื่อนๆทุกคนเท่านั้น ทุกคนจึงได้กลับมาเป็นปกติและแยกย้ายกันกลับบ้านไป ด้านอาโอกิที่คิดว่าตัวเองอาจจะเริ่มชอบอิดะคุงเข้ามาจริงๆแล้วนั้น ก็เดินใจลอยจนเกือบจะถูกรถชน แต่ได้ฮาชิโมโตะซังเข้ามาช่วยเอาไว้ซะก่อน ทั้งสองคนจึงได้เดินกลับบ้านพร้อมกัน หลังจากเดินด้วยกันไปเรื่อยๆ อาโอกิที่เริ่มรู้สึกอึดอัดใจ จึงได้สารภาพความจริงกับฮาชิโมโตะไปว่า ตัวเองคิดว่าน่าจะเผลอใจชอบอิดะคุงเข้าให้จริงๆซะแล้ว หลังจากที่อาโอกิได้สารภาพความจริงกับฮาชิโมโตะที่ว่าตัวเองอาจจะเผลอชอบอิดะคุงเข้าจริงๆ ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยและแชร์ความรู้สึกแอบชอบให้แก่กันและกันฟัง แต่ในระหว่างที่พูดคุยกันฮาชิโมโตะกับอาโอกิก็ได้เอ่ยชื่อของคนที่แอบชอบออกมาพร้อมกัน แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ฮาชิโมโตะชอบคือไอดะคุงหรือที่เรียกว่าอัคคุงนั่นเอง อาโอกิที่ได้ยินจึงรีบค้านว่าข้อความบนยางลบนั้นเขียนว่าอิดะคุงแน่ๆ แต่ฮาชิโมโตะจึงรีบอธิบายให้เข้าใจว่าส่วนที่เขียนว่าไอมันหายไปเนื่องจากมันอยู่ในส่วนของยางลบที่ได้ใช้ไปแล้ว ทั้งคู่จึงปรับความเข้าใจกันและร่วมมือเป็นพันธมิตรในการแอบรักครั้งนี้ เช้าวันต่อมาผลคะแนนสอบคณิตศาสตร์ออกมา อาโอกิที่ไม่มีสมาธิในการทำข้อสอบ เขาได้คะแนนเพียง หก คะแนน ในทางกลับกันอิดะคุงก็ได้คะแนนถึง เก้าสิบแปด คะแนน อาโอกิที่เห็นผลคะแนนสอบของอิดะคุงก็ตกใจมาก ว่าทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้ อัคคุงที่เห็นเพื่อนทั้งคู่กำลังคุยเรื่องคะแนนกันอยู่นั้น เขาจึงเสนอให้อิดะคุงเป็นติวเตอร์ช่วยสอนอาโอกิกับตัวเขาเองด้วย แต่ด้วยที่อิดะไม่ถนัดวิชาสายศิลป์ ฮาชิโมโตะที่บังเอิญได้ยินบทสนทนานั้นจึงอาสาเข้าร่วมกลุ่มติวนี้ด้วย หลังเลิกเรียนทั้งสี่คนก็ได้มาติวหนังสือที่บ้านของอิดะ ฮาชิโมโตะก็ดีใจมากที่ได้ใช้เวลาอยู่กับไอดะมากขึ้น แถมอาโอกิก็ยังมีโอกาสได้ชมห้องนอนของอิดะคุงอีกด้วย พอเข้ามาในห้องของอิดะแล้ว อาโอกิก็เห็นน้องหมาของอิดะที่ชื่อว่ามาเมทาโร่ อิดะบอกว่าน้องหมาดุมาก แต่อาโอกิไม่เห็นด้วยเพราะว่าน้องหมาดูน่ารักมาก เมื่อติวหนังสือเสร็จแล้ว อาโอกิกับฮาชิโมโตะก็ได้ส่งสัญญาณให้กันว่าตัวเองจะหลีกทางให้ฮาชิโมโตะกลับบ้านไปพร้อมกับอัคคุงแค่สองคน โดยตัวเขาเองขออยู่บ้านอิดะคุงคนเดียว ในระหว่างที่อิดะกับเขาได้ติวหนังสือกันอยู่เพียงแค่สองคน อาโอกิที่ไม่มีสมาธิในการติวหนังสือเลย เพราะเขามัวแต่มองหน้าอิดะคุงและรู้สึกเขินโดยไม่รู้ตัว แต่ทางด้านอิดะคุงที่หันมาเห็นว่าอาโอกิแอบมองอยู่ ก็ได้ถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงจ้องกัน อาโอกิที่สงสัยในท่าทีของอิดะที่ไม่อึดอัดหรือเขินเลยเวลาอยู่กับเขาเพียงแค่สองคน ทั้งๆที่เขาได้สารภาพรักกับอิดะไปแล้ว อีดะได้แต่บอกว่าถึงเขาจะทำเป็นเหมือนไม่คิดอะไร แต่ในใจจริงๆแล้วกลับนึกถึงเรื่องของอาโอกิอยู่ตลอด พออาโอกิได้ยินดังนั้นก็เขินจนหลบไปอยู่หลังผ้าม่าน หลังจากนั้นอาโอกิก็ขอตัวกลับบ้านเพราะว่าดึกแล้ว ตอนที่ออกมาจากบ้านก็ได้มาเจอกับคุณแม่ของอิดะคุงพอดี ทั้งสองคนจึงได้ทักทายและพูดคุยกันอย่างมีความสุข แต่อีดะนั้นดันไปพูดกับแม่ว่าอาโอกิเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมห้องเท่านั้น จึงทำให้อาโอกิงอนและเดินหนีไป หลังเรียนจบคาบศิลปะ อิดะคุงได้คุยกับอัคคุงและถามว่าอัคคุงคิดว่าอาโอกิน่ารักไหม ตัวอัคคุงบอกว่าไม่เลย แต่อิดะคุงกลับคิดว่าอาโอกิน่ารักมาก อัคคุงที่เข้าใจผิดคิดว่าอิดะหมายเล็งอาโอกิอยู่ จึงรีบบอกให้อาโอกิระวังอิดะคุงเอาไว้ ทางด้านอาโอกิที่ไม่อยากให้เพื่อนเข้าใจผิด จึงยอมเล่าเรื่องยางลบกับความเข้าใจผิดทั้งหมดให้อัคคุงฟัง พออัคคุงรับรู้เรื่องราวก็ได้พาอาโอกิไปสารภาพความจริงและขอโทษอิดะเรื่องการสารภาพนั้นว่าเป็นการเข้าใจผิดทั้งหมด อาโอกิได้แต่ฝืนใจขอโทษอิดะ ทั้งๆที่จริงๆตัวเองได้เผลอชอบอิดะคุงเข้าจริงๆซะแล้ว แต่อิดะดันบอกว่าเขาสบายใจที่เรื่องกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิด อาโอกิได้ยินดังนั้นก็พูดไม่ออกและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เข้าใจผิดพลาดครั้งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นอาโอกิก็ได้มาเล่าเรื่องราวเมื่อวานให้กับฮาชิโมโตะฟัง บอกว่าความรักของเขาได้จบสิ้นลงแล้ว เขาอยากจะยอมแพ้เรื่องของอิดะคุง เพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ จากนั้นอาโอกิจึงวิ่งออกไปนอกโรงเรียนพร้อมบอกว่าจะไปหาช่วงเวลาทำใจบนเขา ฮาชิโมโตะก็ตกใจจึงรีบวิ่งตามออกไปจนได้เดินไปชนกับอัคคุง อัคคุงจึงรีบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฮาชิโมโตะ เขาบอกว่าฮาชิโมโตะไม่ต้องเป็นห่วงอาโอกิ เขาคงแอบไปเล่นที่ไหนสักแห่งไม่ใช่เรื่องที่ต้องใส่ใจ ฮาชิโมโตะที่ได้ยินดังนั้นจึงโมโหและเผลอตบหน้าอัคคุงไปอย่างแรง และแล้วผลสอบครั้งที่สองก็ออกมา คราวนี้อาโอกิทำข้อสอบได้ดีถึง เก้าสิบสอง คะแนน เขาดีใจมากจึงรีบสะกิดบอกผลสอบกับอิดะคุง อิดะคุงที่เห็นอาโอกิดีใจก็เผลอยิ้มตามอย่างมีความสุขไปด้วย ต่อมาอาจารย์มีแผนที่จะให้นักเรียนย้ายที่นั่งใหม่ อาโอกิที่ได้นั่งห่างกับอิดะคุงอย่างสิ้นเชิง เขาจึงเศร้าใจมากที่ต้องพยายามตัดใจจากอิดะคุงในครั้งนี้ อัคคุงที่เฝ้าสังเกตอาโอกิมาสักพักแล้ว เขาสงสัยว่าทำไมอาโอกิถึงแปลกไป จึงได้ลอบไปถามฮาชิโมโตะ สุดท้ายเขาก็เดาความจริงออกมาได้ว่าอาโอกิแอบชอบอิดะอยู่จริงๆ ทางด้านอาโอกิที่โดนอาจารย์เรียกมาพบที่ห้องพักครู อาจารย์ถามอาโอกิว่ามีเคล็ดลับการอ่านหนังสือยังไง ให้ทำคะแนนจาก หก ขยับมาถึง เก้าสิบสอง คะแนน อาโอกิที่เข้าใจผิดคิดว่าอาจารย์คิดว่าเขาโกงข้อสอบ จึงได้ยืนเถียงกับอาจารย์ว่าตัวเองไม่ได้ลอกข้อสอบ อิดะที่เข้ามาส่งงานในห้องพักครูพอดี จึงแก้ต่างให้กับอาโอกิว่าเขาไม่มีทางโกงข้อสอบแน่นอน เพราะว่าอาโอกิได้มาติวหนังสือพร้อมกับเขาที่บ้าน พอเหตุการณ์คลี่คลายอาโอกิจึงกล่าวขอบคุณอิดะไป อิดะก็ไม่ติดใจอะไรบอกว่าเรื่องเล็กน้อยทำให้อาโอกิยิ่งชอบอิดะคุงมากขึ้นไปอีก คุงที่รู้สึกผิดกับอาโอกิที่บังคับให้อาโอกิไปปฏิเสธการสารภาพรักเรื่องยางลบ เขาจึงมาดักรออาโอกิที่บันได และได้มาขอโทษอาโอกิอย่างจริงใจ อาโอกิที่เห็นอัคคุงเข้าใจและรู้สึกผิดกับตัวเองก็ไม่โกรธ และกลับบ้านด้วยกันอย่างมีความสุข ระหว่างทางกลับบ้านอัคคุงแนะนำให้อาโอกิไปสารภาพรักกับอิดะอีกครั้ง อาโอกิที่บอกว่าเขาไม่คิดจะสานต่อความรู้สึก เขาอยากจบความรู้สึกในครั้งนี้เอง เพราะเขาอาจจะไม่มีหวังแล้ว อัคคุงบอกว่าอย่าเพิ่งท้อ เพราะมีโอกาสในการสารภาพรักมาถึงแล้ว นั่นก็คือการเข้าค่ายโรงเรียนที่จะมาถึงในไม่ช้านี้ แล้วก็ถึงวันเข้าค่ายโรงเรียน ทั้งอาโอกิและอัคคุงเตรียมวางแผนการสารภาพรักครั้งนี้เป็นอย่างดี เมื่อเดินทางมาถึงบนเขาที่เป็นสถานที่ตั้งค่ายพักแรมแล้ว ทางอาจารย์ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่บอกแผนเกี่ยวกับการตั้งค่ายในครั้งนี้ การเข้าค่ายต้องทำอาหารเองโดยการเดินหาวัตถุดิบบนเขาให้เจอก่อนสี่โมงเย็น ถ้าไม่เจอเขาจะโดนยึดวัตถุดิบไปทั้งหมด อาโอกิที่ได้ฟังแผนเข้าค่ายทั้งหมดนี้ตลอดสองวัน จึงได้แต่แอบเซ็ง เพราะว่าเขาไม่มีจังหวะได้สารภาพรักเลย นักเรียนแต่ละคนได้จับคู่และแบ่งกลุ่มกันไปหาวัตถุดิบอาหาร อิดะคุงที่ได้คู่กับอัคคุงก็ได้หาวัตถุดิบอย่างราบรื่น เพื่อนคนอื่นๆในห้องต่างทยอยกันหาวัตถุดิบกันได้บ้างแล้ว แต่ด้านอาโออิกับอาชิโมโตะที่ยังหลงทิศหลงทางอยู่นั้นก็มัวแต่กลัวแมลงจึงหาวัตถุดิบที่เป็นแครอทเพียงอย่างเดียว ฮาชิโมโตะที่พอมีวิชาการทำอาหารติดตัวอยู่ เธอได้ดัดแปลงแครอทให้ได้ทานอร่อยมากยิ่งขึ้น อาคุงกับอิดะที่เห็นใจฮาชิโมโตะกับอาโอกิ จึงได้นำแกงกะหรี่ของกลุ่มตัวเองมาแบ่งให้กับสองคนนี้ได้กิน อาโอกิดีใจมากจนเผลอกระโดดกอดอิดะคุง ทำให้อิดะคุงเขินจนทำอะไรไม่ถูก รีบผลักอาโอกิให้กลับไปนั่งเหมือนเดิม ส่วนฮาชิโมโตะที่ซึ้งจนน้ำตาไหลก็ทำให้อาคุงตกใจและรีบบอกว่าอย่าร้องไห้เลย รีบกินอาหารก่อนที่ผู้คุมจะมาเจอซะก่อน วันที่สองของการเข้าค่าย กลุ่มของอาโอกิกับฮาชิโมโตะก็ยังคงหาวัตถุดิบได้เพียงอย่างเดียวเหมือนเดิม อิดาคุงที่บังเอิญได้ยินอาโอกิโอดครวญอยู่นั้น ก็เสนอความคิดออกมาว่าควรให้ทุกคนเอาวัตถุดิบที่หามาได้มารวมกันและทำเป็นแกงกะหรี่หม้อใหญ่ เพื่อที่จะได้แบ่งกันกินครบทุกคน เพื่อนๆได้ยินดังนั้นก็เห็นด้วยและรีบทำตาม อาโอกิจึงประกาศขอบคุณกับเพื่อนๆในห้องว่าเป็นเพราะกลุ่มตัวเองเดินหาวัตถุดิบไม่ได้ เพื่อนๆจึงต้องมาแบ่งอาหารให้เขา เพื่อนๆไม่ติดใจอะไรและเริ่มทำอาหารกันอย่างมีความสุข ทางด้านผู้คุมก็ได้เดินมาและประกาศว่าการทดสอบของห้องได้จบลงแล้ว เนื่องจากสมาชิกในห้องต่างแก้ปัญหาเรื่องอาหารได้โดยการแบ่งกันกินอย่างถูกต้อง เขาจึงได้นำเนื้อและน้ำผลไม้มาแจกให้กับนักเรียนทั้งห้องเพื่อเป็นรางวัลกับการแก้ปัญหาในครั้งนี้ พวกนักเรียนทุกคนต่างได้กินอาหารยามค่ำคืนกันอย่างมีความสุขกันทุกคน ในคืนนั้นอาโอกิได้ตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับอิดะคุง จึงได้นัดให้อิดะคุงออกมาเดินเล่นด้วยกัน อาโอกิที่เขินอิดะจนพูดไม่ออก เขาได้แต่เดินถอยหลังไปหลบอยู่หลังต้นไม้ อิดะที่ไม่ได้ยินว่าอาโอกิพูดอะไรเขาจึงเดินเข้าไปใกล้ และก็ได้ยินอาโอกิตะโกนขึ้นมาว่าชอบอิดะคุงเข้าจริงๆ อาโอกิที่เงยหน้าขึ้นมาเห็นอิดะคุงอยู่ใกล้มากๆ ก็เขินจนถอยหลังออกไป อิดะที่เห็นว่าอันตรายจึงรีบเข้าไปกอดอาโอกิไว้ และกลิ้งตกเนินเขาไปพร้อมกัน อาโอกิที่ตกลงมาด้านล่างแล้วพบว่าอิดะคุงสลบ จึงรีบเขย่าตัวอิดะ แต่อิดะไม่ขยับ เขาจึงคิดว่าอิดะตายแล้ว จึงร้องไห้ออกมา แต่อิดะก็ฟื้นขึ้นมาและบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไรมาก อาโอกิจึงโล่งใจที่อิดะคุงปลอดภัยดี ทั้งคู่ได้นอนเล่นและพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ภายในกันอย่างเปิดเผย อาโอกิได้สารภาพรักกับอิดะคุงอย่างจริงใจอีกครั้ง เขาบอกกับอิดะคุงว่าถ้าคิดจะปฏิเสธก็ให้บอกกันมาตรงๆเลย เขาจะไม่สร้างปัญหาให้กับอิดะคุงอีก แต่อิดะบอกขอบคุณที่อาโอกิถ่ายทอดความในใจออกมาอย่างจริงจัง ตัวเขาที่รู้สึกดีใจกับการที่มีคนมาบอกชอบเขาอย่างมากมายขนาดนี้ เขาจึงอยากตอบรับความรู้สึกดีๆของอาโอกิด้วยการขอให้ลองมาคบกันดูอาโอกิที่ได้ยินจึงคิดว่าอิดะคุงสมองกระทบกระเทือนมาหรือเปล่า แต่อิดะก็เน้นย้ำว่าเขาจริงจังกับคำตอบที่ให้ไป สุดท้ายพวกเขาจึงได้ตกลงคบกันจริงๆขึ้นมา หลังจากกลับมาจากค่ายอาโอกิก็กังวลเรื่องการคบกันกับอิดะคุง เขาที่ไม่เคยจินตนาการเกี่ยวกับการเดทกับผู้ชายมาก่อน ก็รู้สึกคิดสงสัยและไม่รู้ว่าอิดะคุงจริงจังกับการคบกันครั้งนี้มากแค่ไหน อัคคุงจึงแนะนำให้อาโอกิไปถามอิดะคุงด้วยตัวเองที่สนามวอลเลย์บอล เมื่ออาโอกิมาถึงสนามวอลเลย์ทางทีมวอลเลย์ก็ได้ประชุมทีมกันอยู่ ทางหัวหน้าทีมบอกว่าผู้จัดการทีมของโรงเรียนคู่แข่งแอบชอบสมาชิกในชมรมของตนเองอยู่ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอิดะคุง อาโอกิที่ยืนแอบฟังอยู่นั้นก็กังวลกับคู่แข่งหัวใจตัวเองที่เกิดขึ้นมาอย่างกะทันหัน อาโอกิที่กลับมาบ้านก็กังวลเป็นอย่างมาก กลัวว่าอิดะคุงจะไม่จริงใจกับการคบกันของพวกเขา อาโอกิจึงส่งข้อความไปถามอิดะคุงว่าพวกเราคบกันอยู่ใช่ไหม แต่อิดะกลับตอบกลับมาว่าให้ไปคุยเรื่องนี้กันที่โรงเรียนครั้งหน้า เช้าวันซ้อมของชมรมวอลเลย์บอล อาโอกิที่แอบซุ่มดูความเคลื่อนไหวของอิดะว่ามีแนวโน้มที่จะถูกสารภาพรักจากโคโคมิ ผู้จัดการสาวจากทีมคู่แข่งไหม แต่ในระหว่างที่แอบซุ่มดูอยู่ อิดะก็บังเอิญไปเห็นอาโอกิที่กำลังส่องกล้องมาทางตัวเองพอดี อาโอกิที่ตกใจจึงรีบวิ่งหนีและแอบอิดะ แต่แล้วอิดะก็จำได้และทักอาโอกิไป อาโอกิที่ยังไม่หายข้องใจก็ได้ถามอิดะคุงว่าได้ชอบตัวเองจริงๆไหม อิดะตอบว่าไม่รู้เพราะเขายังไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ แต่ในจังหวะนั้นเองผู้จัดการสาวก็ได้วิ่งมาหาอิดะคุงและเรียกว่าโคซุเกะ อาโออิได้ยินดังนั้นก็ยืนมองด้วยความขัดใจ โคโคมิเธอได้ยื่นของให้อิดะคุงต่อหน้าอาโอกิ ทำให้อาโอกิรู้สึกหึงและโกรธอิดะคุงมากๆที่ยอมรับของขวัญมาง่ายๆ เขาจึงรีบเดินออกไปด้วยความหงุดหงิดใจ หลังจากฝึกซ้อมเสร็จแล้ว อิดะที่กำลังมองหาอาโอกิอยู่นั้น โคโคมิก็เดินเข้ามาและพูดว่าอยากคบกับอิดะคุง แต่อิดะค้านว่าตัวโคโคมิเองนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว คือโค้ชที่เป็นอาจารย์ของโรงเรียนเขานั่นเอง โคโคมิเธอได้บอกว่าพยายามอย่างเต็มกำลังแล้ว เธอขอโทษที่เข้ามาพูดขอคบกับอิดะ ทั้งๆที่อิดะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่อิดะที่ไม่เข้าใจความรู้สึกชอบ ก็ได้ถามโคโคมิไปว่าที่เรียกว่าชอบก็คือคอยเป็นห่วงและคอยมองหาและคิดถึงเขาตลอดใช่ไหม โคโคมิก็ตอบว่าใช่นี่แหละที่เรียกว่าความชอบ อิดะที่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ได้ยิ้มออกมา อิดะที่ตามหาอาโอกิจนเจอและพยายามง้ออาโอกิว่าตัวเองได้ปฏิเสธโคโคมิไปแล้ว อีกทั้งโคโคมิก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วด้วย อาโอกิได้ยินก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็อดน้อยใจไม่ได้คิดว่าอิดะคงจะชอบผู้หญิงสวยๆมากกว่าตัวเองแน่ๆ อิดะคุงก็บอกว่าตัวเองคงชอบอาโอกิเข้าแล้วจริงๆ อาโอกิที่ได้ยินก็เขินและบอกว่าอาจจะมีสักวันหนึ่งที่เอ่ยปากขอคบกับอิดะคุงอย่างจริงจังได้ ทั้งคู่ต่างยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาอาโอกิมาที่โรงเรียนด้วยความร่าเริงสดใส เพราะเขาได้เคลียร์ความรู้สึกกับอิดะคุงอย่างเต็มที่แล้ว แต่แล้วก็มีข้อความจากฮาชิโมโตะบอกว่าเธอถูกอัคคุงปฏิเสธการสารภาพรักแล้ว อาโอกิที่อ่านข้อความอยู่นั้นจึงรีบถามว่าตอนนี้ฮาชิโมโตะอยู่ที่ไหน และเขาก็ได้รู้ว่าเธอยืนอยู่บนดาดฟ้า และก็ตัดจบในตอนที่หกไป เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ KietaHatsukoi ในตอนที่ หนึ่งถึงหก นะคะ ส่วนในตอนที่ เจ็ด แล้วก็ตอนต่อไปจนถึงตอนจบเนี่ยจะมาตอนไหนก็รอไอมาสปอยให้ฟังด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ